หมามุ้ยที่คันๆน่ะเหรอ
ไม่
เอ้า
มามุยเวียดนาม
หมามุ้ยเวียดนาม
ไงเมืองลับแล
เอาแคบลับแล
สดค่ะ
ครับ เอาไว้ยิงหนู
ชมจันทร์บ้านเฮาบะหมี่เนอะ
ไม้ห้าบาทโอ้
เอาเอาสักกล่องแดงเอาเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบเองนะไม่แพงครับ
เอาไว้ไปทำแกงเขียวหวาน
<laughs>
พร้อมทอดกับกรอบ
สามสิบลาบกุ้งเหรอครับ โอ
ค่ะ
้ สวัสดียามใกล้แลนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดเย็นเด่นนทีสามนะครับ แยกวังกะพีนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดแห่งนี้เราก็ ไม่เคยแวะกันเลยนะครับ ผ่านไปก็ผ่านมาทักทายเอียงสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้ายามเย็นเดี๋ยวป่าไปหาเลาะกินอาหารท้องถิ่นคนอุตรดิตถ์นะเจ้าว่ามีอย่างกินพ้องเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จะเหมือนบ้านเฮาก็นะเจ้าไปที่
ครับ
ไปเดี๋ยวพาไปชมข้างในเลยไม่รอรีแล้วเจ้า
ตลาดลับแลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปเข้าไปดูดีกว่านะ โอ้ ตลาดคลาสสิกเนี่ยครับ ครับอ่ะมาดูนิดนึงนะครับ
จิ๊บ
โอ
โอ้
้ กล้วยปิ้งก็น่ากินนะเนี่ยหอมๆเลย
กล้วยปิ้งมันปิ้งโอ้ถ้าได้มันปิ้งนี
มันปิ้ง
่ กาดมีทุกวันนะเจ้า
กล้วยปิ้ง
กาดมีทุกวันเนาะ
จ้า
ตลาดมีทุกวัน
ตลาดมีทุกวันนะครับโอ้โห
มีทุกวัน
เอามันนี้
ครับ
เอา
เอากล้วยหน่อยไหม
กล้วยด้วย
กล้วยก็น่ากินนะ
ด้วยกันเหมือนกัน
อันนี้หิวพอดีเลย
ครับ
ห้าสิบ
ก่อนกลับเชียงใหม่ก็แวะสักหน่อยผ่านเป็นจังหวัดที่ผ่านแล้วบอกเคยแวะใดๆไปที่
ใช่
เป็นกาดพื้นบ้านประจำ
จ้า
ครับ อ่ะไปซื้อ
ที่นี่เลยเนาะ
กล้วยปิ้งหรือมันปิ้งก็ได้นะ
อันนี้อะไรคะ
หอมๆเลย
มันพริกมันกระเผือก
มันกระเพือก
จ้า
เอามันนี้มาทำเหรอ
มันกระเพือก
อ่ามันอันนี้ทำแล้วก็
เอาเหรอ
โอ้
เผือก
น่ากินเนาะ
เอาอันนี้หนึ่งชุด
หนึ่งชุด
มันทิพย์หนึ่งถุงชิมเลย
ได้ ชิมเลยค่ะ
มาชิมเลยครับมา
ตลาดชื่ออย่างคะยาย
ตลาดเย็นเย็นนาที
น่ะ อืมดั้งเดิมก่อน
จ้ะ
อร่อยล่ะเปิดกี่ปีแล้วเจ้า
นะ
เปิดกี่ปีแล้วคะ
อ๋อป้าขายมาจะสามสิบปีแล้วตรงเนี้ย
ที่นี่เลยค่ะ มีตลาดเช้าด้วยใช่ไหมคะที่นี่
ก็
เย็นนะคนเยอะกว่า
ก็มีเรื่อยๆตั้งแต่ สายๆจนยันค่ำอ่ะนะ
อร่อย
สายๆยันข้ามปักหมุดมาถึงเนอะอยู่สี่แยกใหญ่นี่เลยเนาะ
อ๋อ
จ้า
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันขนาด
อืม
อืม
ขายยังไงครับนี่
อันนั้นยี่สิบ
ล้ำมาก
ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบ
อ๋อ
ผสมแป้งหรือเปล่าไม่
ไม่มีอ่ะเนื้อมัน
ปกติเรากินจะผสมแป้ง
อ่าเนื้อมันแท้
โอ้โห ครับ
อันนี้หวานเยอะหวานน้อยหรือหวานน้อยหวานพอดี
ๆหวานพอดีพอดีอะค่ะ
อันถุงเนี้ยถุงเท่าไหร่คะ
สามสิบจ้ะ
อ๋อ นี่สามสิบ
โอ้อันนี้มันตั้งที่นี่เรียกมันอะไรคะ
มันห้านาที
นะ
มันห้านาที
มันห้านาทีอันนี้อร่อย
มันห้านาที
อ๋อ
ชอบนี้
อ่า
ครับ
นี่ถุงเท่าไหร่
มันเนื้อเดียวกัน ไปมาแล้วนะ
อร่อยใช่ไหม
เก็บไว้พรุ่งนี้ก็ยังได้แต่
ครับอ่ะคนนี้ติดใจละครับ
แล้วก็คันคออยู่มาซื้ออยู่
<laughs>
ลำแต๊ะเจ้า
จ้า
คนเหนือนี่อุดอุกลางเนาะ
ครับ
จ้า
ฟังเหนือหูเรื่องก็
อุตรดิตถ์ พูดภาษากลางครับ
อันนี้หกสิบค่ะ
เท่าไหร่
น้องสาวก็อยู่เชียงใหม่ตั้งหลายปีแล้วค่ะ
อ่า ฟังเหนือหูเรื่องอยู่แต่อู้บ่ได้เนาะ นะขอบคุณค่ะได้กินของโบราณละ
ครับใครดีใครดีครับอ่ะ
ของแซ่บ
ได้แล้วของแซ่บหลายอย่าง
ซื้อเยอะเลยเพราะว่าอร่อยจริง
ครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ๆอันนี้มันข้าวมันปิ้ง
อันนี้ก็มาปิ้ง
กินบ่อยละอันนี้หากินยากมันอะ
อ่า
หอมๆนะครับหอมๆมาเริ่มมาก็โดน
โดนร้านแรกเลยก็ซื้อเลย
ร้านแรกแล้ว ครับ <laughs> ไป
เห็นอะไรแปลกๆอย่างหนึ่ง
อะไรเอ่ย อะไรแปลก
สวัสดีเจ้าอันนี้อย่างเจ้า
จ้า
ๆโอ้
อะไรคะนี่
หมามุ้ยจ้า
ฮะ
ฮะ
หมามุ้ย
หมามุ้ยที่คันๆน่ะเหรอ
ไม่
เอ้า
ไม่ขาด
คนละอัน
อ่า
คนละหมามุ้ยเขาเอาไปทำอะไร
นี่ถั่วเวียดนาม
เออเออ
ถั่วเวียดนามเขาเรียกบะมุ้ย
เอาไปทำอะไรกินคะ
ต้มกิน
ต้มกินเหรอ
เหมือนถั่วเหรอคะ
อ่าไปถั่วแหละ
ฮะ
อันนี้อันนี้ไม่คัน
ไม่คัน
เหรอผมผม
โอ้ยแถว มุ้ยมุ้ยนั่นเหรอตลาดซื้อไปไหน
ผมนึกว่าหมามุ้ยที่คันๆตกใจหมด
ไม่มี อันนี้เป็นผักท้องถิ่นไหมคะหรือว่าเอามาปลูกที่นี่
พับเขาถิ่นแหละ
โหไม่เคยเห็นพี่ทิพย์
โอ้ท้องของท้องถิ่น
อืม
อ๋อคุณยาย
โอ้อันนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ขายปุ๊กปุ๊กตัวใด ปุ๊กเท่าไหร่คะ
ฮะ
เท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
สิบบาท
เอาไปต้มกี่นาทีคะ
ฮะ
ไปต้มกี่
ต้มจนเปื่อยเลยอะ
ฮะ
กินเม็ดมัน
<laughs> กินไม่เป็น
ฮะ
เอออันนี้แปลกเนี่ย
แปลกนะต้มไปเปื่อย
อ่า
หมามุ้ย
อ่า
ไอเราก็ตกใจหมามุ้ยด้วยที่คันๆหมามุ้ยเวียดนาม
มามุยมามุยเวียดนาม
ไม่เคยกินถ้ามีต้มเสร็จจะซื้อเลย
อ๋อ
อ๋อมันได้ต้มมา
ใช่ ไม่ได้ต้มมาเนาะ
ไปแล้วได้ต้มต้มมาหมดอันนี้เนาะ
ต้มกี่นาทีนี่
แค่ สามสิบนาทีก็นั่นแหละแล้ว
ประมาณครึ่ง
มันมัน
ก็ฟักแน่นอนนี่จิ้มน้ำพริก
ชั่วโมง
รสชาติมันมัน
มัน
อืม
เคยกินแน่ถั่วแระมั้
<laughs>
โอ้
เออเหมือนนั้น
อ๋อจะประมาณนั้นนะ
น่าไปลองแล้วอุดหนุนคุณยายสิบเท่าไหร่นะสิบบาท
จ้าสิบบาทจ้า
สิบบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะ
แปลกไหม
แปลกอันนี้แปลก
ว่ามะขามไม่ใช่มะขามดิบนะ
โอ้
ไม่
มามุ้ย
ได้เห็นของท้องถิ่นก็จะตื่นเต้นแบบนี้แหละเพราะว่า
ก็หอมใบเตยข้าง
ผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะนะครับอุตรดิตถ์เนาะ
ผ่านไปก็ผ่านมา
ใช่ เป็นจังหวัดที่ลับแลนะไม่ยอมแวะสักทีรอบนี้ขออนุญาตแวะแล้วกันนะครับ
เออ
โอ
อ๋อ
กินได้กิน้ใส่เกลือ
ใส่เกลือหน่อยนึง
หน่อย เออ
ครับ
แกะกินข้างในอ่อนๆเอาจิ้มน้ำพริก
แกกินยังไง อ่า
ครับ
โอ้โห
จิ้มข้าวเหนียว
ขอบคุณเจ้า
ครับใครดีใครดีนะครับอ่ะได้ของท้องถิ่นละ
หอมใบเตย หมากโอ้เนี่ยพี่มาทำแป้งข้าวหมากแบบนี้เลย
จ้า สิบบาทจ้า
แป้งข้าวหมากสิบบาท
จ้า
แล้วก็ขนมแตงไทยหนูหอมอะไรเมื่อกี้
เท่านั้นนะครับ
ไม่จ้า
หอมหอมหอมร้านนี้ละมั้ง
แป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมากค่ะ
หอมใบเตยแตงไทยขนมสอดไส้
ข้าวหมาก เอาขนมสอดไส้ก็มี
ใส่ไส้ก็มีค่ะ
ครับ
อ๋อนี่แตงไทย
อ่า อันนี้แป้งข้าวหมากแตงไทย
เอาสอดไส้ให้ Beerทริปหน่อย
ใส่ไส้ จ้า
อร่อยหรือเปล่าอร่อย
สิบบาท
อร่อยค่ะ
ลำแต่แต่เนาะ
จ้า
เข้ามากินมาเป็น
<laughs> มีขนมสอดไส้แล้วกัน
จ้าคนสวยสวยสวย
สอดไส้กินเป็นอยู่
จ้า
<laughs> สิบบาท
กำบ้านก็แวะแอล
สวยสวยขอบคุณค่ะ
ครับขายดีขายดีครับอ่ะโอ้ตลาดเดินเพลินๆเลยนะครับเนี่ย
นี่จ้า
ครับ
สิบบาทได้นะ
โอ้
มาเลยค่ะ
เผือกเผือก
เผือกมันกล้วยกำลังทำน่ะยังไม่
อ่า เอาเลย
เผือก
เสร็จเลยหนูวนมาหนูวนมา
กล้วยนะครับ
จ้า
ยังยังไม่กินก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเดินดูก่อนครับ
จ้า จ้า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 
ครับ เขียงหมูหมูสดไก่สดนะครับ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะมีแล้วนะครับ
เดี๋ยวออกมานะคะ
เต้าหวย
มีคิ้วหนักอยู่
อ่ะ
วนวนวนแค่หัวทำนี้
จ้า
อันนี้ขนมข้าวเกรียบอะไรนะคะ
แอบหมู
อันนี้ข้าวแคบลับแล
นี่ไงเมืองลับแลต้องต้องมีข้าวแคบเอาไปห่อหมีพันก็ได้
เอาแคบลับแล
จ้า
เนาะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
สีสีต่างกันนี่คือยังไงครับ
ก็คือเขาไม่เผ็ดไม่ไม่รสชาติเดียวกันแต่ต่างอยู่ที่เขาใส่สีค่ะ
เผ็ด อ๋อจะเผ็ด
อ๋อรสชาติเดียวกันแตกต่างสีเท่านั้นครับ
จ้า
อันนี้ของท้องถิ่นแท้ๆนะคะอันนี้ทำแค่หมูเนาะ
อืมครับขอบคุณครับ
จ้า
อ๋อหนังหมูมาทำแค่หมู
มีปลาสดเอ้ยมีกล้วย
ครับ
จ้า
โอ้ไม่เคยแวะพอมาแวะก็ตื่นเต้นนะเนี่ย
กะหล่ำปี
<laughs> ครับ
<laughs> มารุมกำลังกินข้าว
จ้า
ครับ
แกงอ่อมก็มี
แกงเผ็ดลาบอ่อมอ๋อมีลาบอ่อมด้วยนะ
โอ้ จริงด้วยหนังควาย
ขายเป็นชุด เป็นถุง
ทำเรียบร้อย
ใช่หนังควายเผากิโลละร้อยยี่สิบ
ร้อยซาวร้อยซาว
โอ้ดู เนื้อสดๆครับ
สดค่ะ แล้ว
ตัวนี้ปลาแดดเดียวนะครับ
ปลาแดดเดียวปลาดุกเผา
<laughs>
หอมๆเหลืองๆ
หอมหอมหอมยาม บ่ายๆนะครับ
ของกินซุปนี
ของกิน่สุกนะ ไส้กรอก
โอ้ไส้กรอกก็น่ากินเนาะ
เปรี้ยวไส้กรอกเผ็ดนะครับ
ไส้กรอกเผ็ด ไส้กรอกน่ากินนะแบบทอดเนาะ
ครับ
แต่ทอดอร่อยนะคะ
อร่อยนะคะเผ็ดเผ็ด
ครับ อ่ะอันนี้แอบสนใจ
จะได้เปรี้ยวหน่อย
ปลา
นี่ลาบปลาเหรอคะ
ปลาจ้ะ
ปลานิลเหรอคะ
ปลานิล ถุงใหญ่ห้าสิบถุงเล็กสามสิบจ้ะ
น้ำยังไงเอาไปกิน น่าจะอร่อยอันนี้สูตรไม่ใช่ลาบเหนือเนาะสูตรลาบที่นี่เลยเนาะ
แอบสนใจใช่ไหม
อ่าเอาลาบปลาไปกินดีกว่า
อ่ะมีลาบปลาละ
ค่ะ
ครับใครดีใครดีครับ
ค่ะ
โอ้คนนี้ทอดก็น่ากิน ทอดมันปลากรายนะครับ
นี่ หน่อต้มน้ำพริก
โอ้หน่อไม้สด
ของกินหลายหลาย
หน่อไม้สดต้มน้ำพริก
ครับน้ำพริกตาแดงมาน้ำพริกหนุ่ม
ของแซ่บเลยนะเนี่ยแมงดาก็มีไม่ได้แมงดา
อ่าเดี๋ยว กาดดองก็มี
ครับน้ำพริกแมงดา
ขนมต้มก็มี
ไก่ย่างน้ำปู
ครับ อ่ะ
ซาวบาทซาวบาท ไป ผ่านมากินบ้านไปเดี๋ยวเราไปตลาดนัดกันต่อเจ้า โอ้ น่ากินเธอนี่ซื้อไปกินไหมเราจะเข้าบ้านพอดี
โอ้ของกินสุกหลายอย่างเลย โอ้
โอ้โห
ต้มข่าไก่ก็น่ากิน กำลังคิดอยู่ว่าต้มข่าไก่หรือเขียวหวานดีนะครับ
โอ้นี่ก็น่ากินนะนี่บอก
ใช่ เอาเขียวหวานก็ได้ครับเอาเขียวหวานนะ
เขียวหวานหนึ่งถุงเจ้า
ปลาดุกแดดเดียวยี่สิบห้าบาท ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ เมื่อกี้สอบถามแม่ค้านะครับ เพื่อที่ไปตลาดนัดอีกจุดหนึ่งนะ
พานใจ กับวิวน้ำน่านสวยๆเลยยามเย็น
ครับ
ตลาดนัดบ้านๆ ต่างจังหวัดนะคะนี่อุตรดิตถ์ นี่พูดภาษากลางนะพี่
โอ้โห น่าค้นหามากเนาะ
เจ้า
ครับตอนนี้เราก็มากันที่ตลาดนัดปั๊มนิยมนะครับที่เราสอบถามแม่ค้าเมื่อกี้นี่นะครับก็เราพ่อค้าแม่ค้าก็จะแห่กันมาขายที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับ โอ้โหนะ
สวัสดีเจ้าพามาตลาดนัดปั๊มนิยมอีกจุดหนึ่งนะ
ป่ะ ก็ ครับ
พามาดูของพื้นบ้านเราจะเลือกร้านที่มีของพื้นบ้านแปลกๆนะ
อ่ะลองมาเดินดู
เจอร้านแรกก็เจอแปลกแล้วนะนี่พี่ว่าอย่าง
ครับ อะไรเอ่ย
ให้เดา
ลูกกระสุน
ฮะ
ลูกกระสุน
ยิงนกยิงนก
เด็กเด็กยังไม่รู้จักแล้ว
ลูกกระสุน กระสุนดินเหรอครับเนี่ย
ยิงนกยิงหนูยังกินได้หมูได้หมา
เอาไว้ยิงหนู โอ้โห ใช้กับหนังสติ๊กเนาะ
พี่เบียร์
อ๋อใช้กับหนังสติ๊ก
ตอนแรก นึกว่าละ
ตามมา
นึกว่า
เออลำไยแห้ง
นึกว่าลำไยแห้ง
คนแก่เขาปั้น
เขาปั้นซะกลมเลยนะ
อ๋อคนเฒ่าคนแก่เขาปั้นขายครับกองมัดละยี่สิบบาท
ไม่รู้จักแล้ว
<laughs> ครับผมครับ
ขอบคุณเจ้า
อ๋อสำหรับใช้หนังกระติกยิงนะครับโอ้โห ของโบราณเลยขนมนะครับ นี่เรา แม่ค้าก็มาขายกันที่นี่
อันนี้ลูกอะไรคะนี่
สมอค่ะ
สมอ
สมอ
สมอสมอไทยค่ะ
สมอไทยอ๋อครับขอบคุณครับ
จ้า ของบ้านๆจ้า
เดิน เรื่อยๆ
ของบ้านๆอันนี้ของบ้านทำเองค่ะ
นี่คะ
อันนี้ชมจันทร์ค่ะ
แม่ ไปทำอะไรกินนี่
ผัดน้ำแกงทอด ทานดิบผัด
ผัด ผมไหมคะ
ไม่ขม
ผัดใส่ไข่ได้ไหมคะ
ผัดมันได้ผัดไฟแดงอ่ะ
ผักไฟแดง
ดอกชมจันทร์อ่าเท่าไหร่คะ
ผักชมจันทร์เหรอขายยังไงครับนี่
บาทสิบบาท
สิบบาทเท่านั้นโอ้ลองดูลองดูนะ
จ้า
ชมจันทร์บ้านเฮาบะหมี่เนอะเชียงใหม่ไม่เห็น
โอ้
ไม่เห็นแต่กินได้
ผักชมจันทร์เหรอ
ไม่ขมเนาะ
เป็นผักท้องถิ่นใช่ไหมครับ
สมุนไพรอะค่ะแต่ว่าเรานั่นแหละทุกอย่าง
เหมือนเอาดอกสีเหลืองๆมาผัดไข่อะไรนั่นหรอ
อืม
ผัดไฟแดงเหมือนผัดผักบุ้งอ่ะ
ไข่ดีไข่ดีนะคะ
ลองผัดแบบผัดผักบุ้งแล้วกันเนาะ
ผัดน้ำมันหอย
โอ้ เป็นผักท้องถิ่น
มันจะลื่นๆไหมคะ
เริ่มได้เจอของแปลกนะครับ
อร่อย
กลัวลื่นจะเป็นนี่
ครับ ได้นะได้นะ
นี่เหรอ ชม
ครับ
วันนี้ผักถั่วหมดไปแล้ว
จันทร์ งามงามเนี่ย
ใช่นี่
ชมจันทร์ชมจันทร์
ดูใกล้ดูใกล้ครับแปลกนะ
ถ้าดอกบานๆน่าจะสวย
อ๋อสวยแล้วกินได้ไหมคะถ้าบานอ่ะ
โอ้
ได้ได้
ครับ
เม็ดท่านกินยังไงคะเม็ดนั่นอ่ะ
อ๋อสมอเหรอ
สมออ่ะ
เอาสมอ
กินยังไงน่ะ
กินเนื้อมันนะคะเป็นสมุนไพรอีกด้วย
กิน สมอกับสมุนไพร
อ๋อ
มันเหมือนมะขามป้อมนะคะ เหมือนมะขามป้อม
อ๋อ แก้เจ็บคอก่อน
จ้าสิบบาทค่ะ
<laughs>
ถ้าเอามาแล้วมันจะหวานหวานเออ
หวานหวานเหมือนมะกอก
อืม
เปรี้ยวๆเออหวานก็
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ไป
กินน้ำอร่อยหวานหวานเหมือนมะขามป้อม
อ่ะก็ถือว่าราคาสินค้าตามท้องถิ่นไม่แพงนะครับ
ของพี่เมื่อก่อนนี่พี่ยอดไม่ดีหรอก
โอ้เจอผักสลัดสวยๆเลย
โอ้เนี่ย เนี่ยปลาทูอ่ะ
โอ้
ต้นใหญ่ๆเลย
น่ากินกับเมี่ยงเนาะโอ้ผักสวยๆเลย
ขีดละสิบสองบาท
ผักสวยๆผักสวยๆค่ะ
หอยนึ่ง หอยลวก
ปูแคงคางเลยค่ะ
ครับ หอยคาง
ห้าบาทห้าบาทเอาสองไม้แล้วกันหมู
ลูกชิ้นนะครับ
นี่ต่างกันยังไงจ๊ะ
เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อ
เอาหมูสองไม้เจ้า
จิ้มไหมคะ
จิ้มค่ะ
อ่ะนี่อุดหนุนลูกชิ้น
ห้าบาทเองโล
ไม้ห้าบาทโอ้โห
เอาเอาไส้กรอกแดงเหรอขึ้นมันสาวเอาไส้กรอกแดงสอง
เอาไส้กรอกแดงก็ได้อะไส้กรอกแดงก็ได้
ขายถูกจังเลย
โอ้ขายถูกนะนึกว่าไม้สิบบาท
สักสี่ไม้น้ำจิ้มน่าจะแซ่บ
อ่า โอ้ตลาดแห่งนี้ไม่แพงนะ
แพงบอกแพงขายพื้นบ้านเนาะ
ครับ
มีวันอังคารกับวันวันศุกร์วันอังคารกับวันศุกร์
ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับ ตลาดนัด
โอ้
ครับใครดีใครดีครับ
จ้า สามลูกห้าเหมือนกันจ้า
วันนี้แบบทอดก็มีนะครับ
หกลูกสิบบาท
เด้ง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 
เนี่ย
ครับ
เลย
เด้งๆเลยจ้า
มาดูกันนะคะ
อ่ะเดินดูกันเรื่อยๆนะครับ
ชิ้นหมูปลาไม้ละห้าเลยนะคะ
เอาอะไรดีคะ
โอ้
ครับ
อาหารเข้มข้นเข้มข้น
ของกินสุกนะครับ
โอ้ไปที่
ครับ โอ้ว่างเหมือนกันนะเนี่ยตลาดครับ
ตลาดกว้างขวาง
หอมแดงมีพริก
แกงละดีเจ้า
<laughs> ดีครับ
อ๋อดีค่ะ
<laughs>
ที่แกงเขียวหวานก็มีเนาะ
มีค่ะแกงเขียวหวานแกงเผ็ดแกงส้มน้ำลาบ
เอาไปทำไหมอยากกินไหมไปกลับบ้านผมผมอายุได้กี่วันจ๊ะ
อ๋อ
อ่า
แช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะแต่จะไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะเนี่ย
อ๋อ
อ๋ออยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์
ต้องรีบแช่เย็นไว้วันนี้เนาะ
ครับ
แต่ถ้าแช่ช่องฟิตก็จะได้เป็นเดือนนะคะถ้าแช่
ขายยังไงคะ
ครับ
ขีดละสิบบาท
เอาอย่าง เอาอย่างละขีดได้ไหมเอาไปทำผสม
ขีดละสิบบาทอ่ะ ลองดูลองดูครับ
แกงส้มด้วยไหมคะ
ไม่เอาเอาเขียวหวานกับเผ็ดจ้าอันนี้อะไรคะ
เอาแค่เผ็ดกับ
เอาแกงเขียวหวานและแกงเผ็ด
อันนี้น้ำพริกลาบค่ะแต่ไม่
พริกลาบก็ขาย
แต่ไม่ได้ใส่มะแขวนนะคะ
อ๋อที่นี่เขาไม่กินพริกลาบแบบมะแขวนเหรอ
อืม
อ๋อเป็นพริกป่น
ครับ
อืมเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเองนะไม่แพงครับ
เอาไว้ไปทำแกงเขียวหวานขายดีขายดีนะไม่ค้า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
คนงาม
ปกติขายที่ไหนบ้างครับ
ปกติที่ตลาดแกงปั๊มนิยมเนี่ยค่ะแล้วก็ตลาดแถวบ้าน
อีก เอาเลยเอาเลยจ้า
อ๋อจ้ะครับผมครับเนี่ยโอ้
ขายดีขายดี
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าขยันขายดีขายดีครับ
จ้า ไป้
โอ
โอ้ตลาดคึกคักเลยพี่
ใช่ โอ้อุตรดิตถ์นี่พูดภาคกลางนะครับเนาะ
ม่วนเนอะ กลางเมืองนี่เป็นฟังมูเรื่องน่ะ
ตอนแรกนึกว่าพูดเหนือไม่ใช่นะครับพูดภาษากลางนะ โอ้ ครับ
หอมงาม โอ้ตลาดอยู่ปูนน่ะ
ครับ
เดี๋ยวล่อไปซอยนี้ก่อนเนาะ
ปลาทูเค็งนะครับ
ปลาทูนี่เป็นเลอะไปเต๋อ
ตลาดท้องถิ่นก็คลาสสิกนะครับ
คลาสสิกเนาะ
ใช่
หมดแล้ว
คนและ
ถูกแรกถูกแรก
คนและคนและ
ครับ
ทอดมัน ปลาซิวอันนี้ต้มอะไรคะนี่
ลาบ
อ๋ออันนั้นเนื้อเปื่อยค่ะ
อ๋อเนื้อเปื่อยตุ๋นเนาะ อ่อมนะคะนี่นึ่งก็มีลาบก็มีเนาะ
จ้า
ต้มยำปลานิลโอ้
ต้มยำปลานิลค่ะ
ครับ
น่ากินเนาะเพราะห่อใบตองนี่
โอ้ผัดไทยห่อใบตองน่ากินครับ ยี่สิบบาท
ก๋วยจั๊บก็มีพี่
ก๋วยจั๊บยี่สิบห้าครับ
ก๋วยจั๊บข้าวซาวห้า อันนี้มันถุงก็ได้ครับเอาไว้ไปตุนเสบียงบ้านอยู่บ้านเนาะ
โอ้ราคาไม่แพง
เป็นสี่สิบห้านะคะ ค่ะถูกๆเลย เอาเอาไม่เอาก็ได้ครับ โอเค
อ่ะได้ละเรียงตลาดแตกละ <laughs> เปิดแป๊บเดียวของเริ่มเยอะละครับ
เรียบร้อย ซาวห้าซาวบาท
ปลาดุกปลานิลนะครับ ครับ
ต้ม ผักสดมากไปเรียบดู
ครับ
ใสๆสดๆเลย
สดๆเลยจ้า
โอ้ หัวใหญ่ขนาด กระหล่ำดอกไปผัก อุดมสมบูรณ์เหมือนกันเนาะไข่นี่ไข่บ้านแน่นอนดูสีนี่ ไข่บ้านสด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 
อ๋อ
ปลาแดดเดียว พร้อมทอดกับกรอบ กบก็มีนะเจ้า
โอ้โห
ดูข้าวขายถั่วต้ม
ถั่วดิบ
ถั่วดิบถั่วต้ม
ถั่วต้มนะครับ อ่ะไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ ไข่จากฟาร์มใหม่ๆสดๆ
ครับ อ่ะเดี๋ยวดูอะไรต่อ
ลาบกุ้งลาบปลาดุก
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่คะ
ฝรั่งกิมจู
โลละสี่สิบค่ะ
โลละสี่สิบบาท
อันนี้เหมือนกันก็คะ
อันนี้ศูนย์เก้าสามสิบจ้ะ
อันนี้หวานกว่าเนาะ
หวานเหมือนกันค่ะแต่อันนี้มีเม็ดจ้ะ
อ๋อกิมจูนี่แหละอร่อย
แม่สนใจกิมจู
ค่ะ ได้แล้วผลไม้ของข้าวของหวานผักท้องถิ่นน่ะ ลูกชิ้นลาบปลาดุกมีก้อยกุ้งลาบกุ้ง
ลาปลาสามสิบลาบกุ้งครับโอ
ค่ะ
้
แกงหอยค่ะ ห้าเชิญ
แกงหอยครับ
สามสิบยี่สิบต้มเนื้อ ปุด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 
ต้มขมต้มแซ่บ
โอ้โทนุ่มๆเลย
ใช่ ตุ๋นเปื่อยๆนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะ
งูเลย ปลาไหล
ปลาไหลปลาดุก ทำเสร็จแล้วก็มีนะพร้อมทาน
ปลาไหลกับปลาดุกครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ที่เขาทำปลาแดดเดียวน่ากินนะพี่ทิพย์ใสๆเลยอ่ะ นี่ปลาแห้ง นู่นนู่นนู่น ไปทอดกับกรอบๆนะพี่ปลารสก็มีนะ
จะอร่อยนะ
ทำปลาแดดเดียวเนาะ
ขอบคุณนะคะ
กินปลาหลด ใช่ไหมปลาหลดใช่ไหมเนี่ย
นี่ซดปลาโลดค่ะ
ใช่ค่ะปลาหลดค่ะ
ปลาหลดครับ
แม่น้ำน่านหรือเปล่าคะนี่
ปลาบึงค่ะปลาบึงค่ะ
ปลาบึ้งบึ้งบึ้ง
ปลามาจากบึง
บึงหล่มจ้าค่ะ
โอ้นี่ก็ปลาช่อนใสๆเลยนี่ถ้าจะสดใหม่ขนาดนี้
ทำแดดเดียว
ไม่ใช่นี่ปลาบูค่ะเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เองเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะปลาบูใสมาก
ค่ะจ้า
กุ้งฝอยทอด
กุ้งกรอบๆเลยคุณคุณยายทอดนู่น จานต่อจานเลยนะ
ทอดกันสดๆใช่
อะไรก็น่ากินทำไงดีเนี่ยไปที่
<laughs> แล้วก็อยากกินไปหมด
กุ้งทอดเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบ
ขอสักหน่อยนะ
ต้องคุมไฟดี ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะครับ
ว้าว ของโปรด
ไอ้นี่ปลาบูนะพี่จานละห้า
อ่ะได้ของมาเต็มไม้เต็มมือละครับ
แวะมาแอลได้ปักหมุดมาถึงนะคะ อืมอร่อย กุ้งก็กรอบผลไม้ก็สดราคาถูกๆเลยเจ้ามาได้เจ้าอุตรดิตถ์